ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางคล้า บริหารงานโดย นางสาวยุพาจุนแฉ่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางคล้า สังกัดสำนักงานส่งเสริมศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดฉะเชิงเทรา นำเสนอ การดำเนินการจัดโครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนแก่นเสม็ดใต้ ตำบลเสม็ดใต้ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ดใต้ เป็นเครือข่ายที่สนับสนุนในการจัดกิจกรรมการส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะชีวิตของตนเอง ใน สี่ มิติดังนี้ หนึ่ง มิติสุขภาพ กศน.อำเภอบางคล้า จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมด้านสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดีให้กับผู้สูงอายุ ให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ รู้กินรู้อยู่ รู้จักดูแลตนเอง และการออกกำลังกายที่เหมาะสมเพื่อสุขภาวะที่ดี อาทิ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการเรียนรู้แอปพลิเคชันในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุในยุคโควิด สิบเก้า มีการบรรยายจากวิทยากรจากโรงพยาบาลบางคล้า อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา สอง มิติสังคม กศน.อำเภอบางคล้า จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้สูงอายุ สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสมดุลและปกติสุข เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่น และสามารถอยู่คนเดียวได้ การจัดกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน สาม มิติเศรษฐกิจ กศน.อำเภอบางคล้า จัดการส่งเสริมทักษะด้านอาชีพที่มีความเหมาะสมกับผู้สูงอายุ ให้ความรู้และการฝึกทักษะ หลักสูตรการประยุกต์ใช้สมุนไพรเพื่อสร้างอาชีพผู้สูงอายุในยุคโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นช่องทางในการเข้าสู่อาชีพ เพื่อสร้างรายได้เสริมแก่ผู้สูงอายุในยุคโควิด สิบเก้า กลุ่มเป้าหมายเป็นผู้สูงอายุจำนวน สามสิบ คน สี่ มิติสภาพแวดล้อม กศน.อำเภอบางคล้า จัดกิจกรรมให้ผู้สูงอายุ มีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการเตรียมความพร้อม ด้านที่อยู่อาศัย สิ่งอำนวยความสะดวก และสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตร ปลอดภัยสำหรับตนเอง อาทิ เรื่อง การอนุรักษ์พลังงานด้วยการทำเตาเผาถ่านไร้ควัน มีการบรรยายจากภูมิปัญญาด้านการบริหารจัดการขยะตำบลเสม็ดใต้ ตำบลเสม็ดใต้ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา มีการติดตามผลการดำเนินงานพบว่าผู้สูงอายุมีความรู้มีทักษะในการดำเนินชีวิตทั้ง สี่ มิติ พัฒนาคุณภาพชีวิตแบบสูงวัยใจสมาร์ทที่มีความสุข